สัสดีค่ะคตอนนี้คุณผู้ชมเข้าสูร่รายการคนวัตจัดคนันยั่มีใจมากเลยนะคะว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดียวเดียวใดเอกาแล้ววันนี้ต้อนรับพิธีกรใหม่ล่ลาสุดของเรานะคะพี่จก okay, ักค่ะเรามาเริ่มต้นที่กรณีของที่ดินภูเรือจังหวัดเลยนะคะซึ่ง <okay. S 2> ทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายโดยพระอาจารย์สนิทวงูที่วังโสก็ได้แถลงการแล้วเรียบร้อยว่า กรณีที่ดินภูเรือจังหวัดเลยวัดพระธรรมกายปฏิเสธข้อกล่าวหาบุกรุกที่ป่าสงวนซึ่งขอยืนยันค่ะว่าที่นี่อยู่นอกเขตป่าสงวนอืที่ดินของวัดเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีแค่129ไร่แล้วก็เราก็มีโฉนดถูกต้องแต่ประเด็นมันมีอีก52ไร่เป็นของบุคคลธรรมดาแล้วทำไมมันถึงเอาสองที่นี้มารวมกันได้เออนั่นสิสงสัยไหมมันเป็นเพราะว่ามันแนวรั้วเดียวกันค่ะคุณก็คือมีแนวรั้วเดียวกันมันก็เลยแบบมาตีรวนชวนมั่วกันไปด้วยหมดเลยเมารวมทั้งหมดเลยถูกต้องดังนั้นเนี่ยก็คือขอคอนเฟิร์มนี่ยว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันไกลจากป่าสมวนมา มัไม่ชัดใช่ไหมคะไกลมากมาอมไกมันไกลจริงๆถ้าดูในตามเอกสารที่เราประกอบอยู่ด้วยในภาพตอนนี้นะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เขตของป่าสงวนแน่นอนอแต่ว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเนื่องจากไม่ใช่ที่ของวัดใช่ไหมคะซึ่งที่ที่มีปัญหาตรงนี้มันคือ52ไร่ที่เป็นชื่อของคนอื่นในเมื่อถ้าอยากถามหาข้อแท้จริงข้อความชัดเจนอะแทนที่จะไปถามเจ้าของที่ดินหรือกรมที่ดินแต่ไปถามใครรู้ไหมคะ ก้มป่าไม้ไม,ม,มันไม่ใช่แล้วและยังไม่พอนะคะเรากลับมาที่เรื่องของที่ดินตรงนี้ก่อนว่าเอ๊ะมันมาเป็นไปยังไงหลวงพ่อได้รับถวายยังไงอะคะที่ดินตรงนี้คือเอางี้ไงก็เป็นสาธุรชนเนาะผู้มีจิตยทั่วไปมาถวายทั่วไปแต่ถามหลวงพ่อท่านเป็นพระท่านก็ขอครองที่ดีนไม่ได้ท่านต้องมอบให้ใครวัดวัดพระธรรมกายใช่ให้วัดไปจัดการใช่ไหมแต่ถามวัดเอาไปทําอะไร ก็ไปสร้างศาสนสถานถูกต้องไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่ง<ม>ที่ภูเรือตอนนี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเสถานปฏิบัติธรรมอยู่ให้คนไปถือศีลแปกันนู<ม>่นนี<ม>่นั่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหาว่าพระออกเอกสาร,รสิทธิ์ไม่ถูกต้องออกได้ไหเฮ้ยไม่ใช่ ที่ของพระนะคะในการออกเอกสารสิทธิ์ออกโฉนดออกเอกสารที่ดินต่ตางๆนควรเป็นหน้าที่ของใครคะก็ต้องเป็นหน่วยงานรัฐไงถูกต้องก็ต้องเป็นหน่วยงานรัฐต่างๆแต่วันนี้นะคะอันนี้เด็กๆคะวันนี้พี่ดามีคำหนึ่งมเนนาเสนอค่ะชื่อคำว่ากรงที่ดินนี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทายกันไหมพี่จักว่าหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยเขาทําอะไรกันบ้างนะอ่าปลูกต้นไม้ปลูกปาชิเลนเอ หรือพระองค์ได้หเฮ้ยลกและไม่ใช่ค่ะคุณหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยเขาก็ต้องออกเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับที่ดินแต่พอมาอย่างนี้เนี่ยจะมาหาว่าพระออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้เด็ดขาดนะคะด้แก็คือดังนั้นขอชี้ชัดว่าไม่ได้บุกรุปปาสงวนเพราะว่ามันมีในเรื่องของเอกสารโฉนดเลขที่726นส3กถูกต้องซึ่งในเอกสารตรงนี้ก็ชี้ชัดอยู่แล้วนะคะว่า เฮ้ยถ้าเป็นบุคลิกปปาสงวนมันจะออกเอกสารตรัวนี้มาได้ยังไงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องเฮ้ยเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะมันเหมือนกับสมมติวันเนี้ยคุณต้องการถามหาความจริงคุณไปถามใครที่ไม่รู้มันจะไปรู้ไหมมันเหมือนพ่ตักคันหัวแต่ไปเกาหลังมันหายคันหัวไหมไม่พอนะนี่นี่เคสน,นี้ไม่ใช่เขาแค่ไปเกาหลังนะนุ่นจ้าไปอยู่หน้าวัานตัดหญ้าเฉยเลยลืมอาการเกาหัวไปแล้วเหรองงตักกะกคิดอะไร ปลาไปมามาหาว่าเป็นหมุกลูกป่าสงวนไม่ใช่ที่ดินของเราจับแพ้จนแต่มั่วมัวเสร็จปุ๊บตู้หมายจับกับคุณโอ้ขนาดนั้นเลยโอ้อสซออันชน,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 นะอสซันยิ่งนะออกมาเป็นหมายจับได้ไงโอ,อ้มันมั่ว ตอนนี้เนี่ยการกระทําต่างๆของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีธงอะไรหรือเปล่าต้องการจะจับพระศึกให้ได้หรือเปล่าเพราะรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยคือไม่จําเป็นจะต้องจับพระไม่ต้องคือไม่ต้องมันหมายจับก็ได้แค่เป็นหมายเรียกไปคุยดีๆก็ได้แต่นี่ไอ้อะหมายจับหมายจับให้ได้เลยแล้วจริงๆมันทําให้ย้อนคลิปอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของตายยาเก็บเห็ดหูคดีนี้ดังมากเลยตายยลยก๊ะไปเก็บอะไรไปเก็บเห็ดอยู่ในป่าป่าที่แบบ พาว่าเป็นป่าสงวนแล้วก็โอ้โหยัดเยียดข้อหาใส่ลายป้ายสีแล<ม>้วยายก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าศาลแต่ขอโทษนะคะว่าพระธมกายไม่ใช่ตายายเก็บเหตุนะคะ<ม>คุณจะมาทําเหตุการณ์แบบนี้แบบไร้ขือไร้แปะไม่ได้นะคะ<ม>และอยากฝากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะต้องยังมีอีกหลายคดีที่ต้องการความชัดเจน<ม>ยกตัวอย่างนะคะโอ้โหตอนนี้สายกราบต้องมาเลยค่ะพี่คะนี่น็อน กราบรถกูเนี่ยกราเฮ้ยเออคดีเนี้ยก็ต้องการความชัดเจนว่าพี่คนที่โดนชดหน้านั้นนะได้ทําดั้งใหม่หรือยัง <c oughs> เฮ้ยไม่ใช่ก็คือต้องการว่า รู้ว่าเออเฮ้ยเนี่ยเขาผิดจริงอะไรยังไงต้องการตัดสินไปตามความแท้จริงสังคมก็ยังสงสัยและลังเลอยู่นะคะถ้าจะสงสัยไปสงสัยคดีอะไรที่มันร้ายแรงแล้วมีมูลเหตุด,ดีกว่าไหมคะดูแล้วนี่ง,งานเยอะเลยเนะี่ยใช่ก็ฝากให้สังคมพวกเราทั้งคนนะคะทั้งสองคนก็ฝากให้สังคมได้คิดนะคะว่าสิ่งที่ทําอยู่ตอนนี้มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าแล้วกําลังหาเรื่องกับพระที่ชลาและอาพาธ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกินไปหรือเปล่าก็ฝากให้ได้ข้อค cin ิดนะคะและสำหรับวันนี้เด okay> nope> ี๋ยวเราจะมีอีกหลายๆเทยเลยเดี๋ยวฝากติดตามกันในรายการคนวัดจัดเต็มเดี๋ยวไปติดตามกันได้ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ